นั่นละสั่นละ
โอ้บ่มี บ่มีตัวดี
เออเดี๋ยวก็
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
เออลองหาบ้าง
ไปอย่างนี้ชาเนี่ย
อุ้ยนี่บ่าวเขาไปเปียกนังไหม
ไม่ยัง นี่งามมั้งเนี่ย
เออไปมันยังมันยัง
ไปอย่างนี้ยังคุณไหม
เออ โอ้ยคือมาทันหรอวะ
ที่ว่ากินมันก็เต็มโอ้
เออ
แต่เวลาใส่ก็บ่มีหรอก
หนูข่อยดองมันนี่หนูเลี้ยงมันออกมา ใส่ออกมาขึ้นด้วย ต้องคนทำมาหากินกับว่าว่าประเทศใครสอนคนทำทำมาหากินกันเหนียว <laughs>
มึงใส่เดี๋ยวพอดี
บอกไว้เลยเจ้านี่ โอ้นี่ตอนนี้มันจะถึงตรงนี้
เดี๋ยว
เจ้าก็สร้างผ้าทำทาเทศนั่นเทศดีกุ๊กกุ๊กกักกักนี่แม่เนาะทำทาตื่นเต้นที่ข่อยไปตื่นเต้นผู้ผู้เดียวยุคนั้นไม่ได้ไม่ใช่ผู้สีก็ห้องกากกากอยู่ผู้เดียวข่อยแล้ว
โอ้ผมพูดขออย่าง
ข่อยเห็นว่ามันขาดแล้วเนาะข่อยก็ทำทา ถือกล่องมาไม่แต่มันผสมจริงซ้ำซ้ำเทนที่แรกวะ <laughs> เอามันถือได้เข้าไปตอนเนาะ เอ้ยมันถือ
คุณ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 เต็มมือ
อืมขัดเข้าไปอีกหนังโป๊ซะด้วย ดิสอนว่าบางดัก <laughs> โอ้มันหลายเลยตอนนี้
ลายที่ใส่ไปกี่วะ แปดที่กี่เราใส่เลย